ครับสำหรับช่วงของ Money Wise มาจับทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นกันหน่อยนะครับเมื่อวานมีสัญญาณออกมาจาก FED หรือว่าธนาคารกลางของสหรัฐครับออกมาบอกว่ายังกังวลนะครับเกี่ยวกับทิศทางความผันผวนของระบบการเงินโลกแต่ก็เปิดทางครับคุณผู้ชมบอกว่าตลาดแรงงานรวมถึงตัวเลขเงินเฟ้อก็ใกล้เข้าสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ที่ระดับ 2% โอกาสที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยออกมาอีกหนึ่งระลอกในเดือนมีนาคมปีนี้ก็เป็นไปได้นะครับทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐวันนี้ก็ปรับฐานลงไปตลาดหุ้นไทยวันนี้ช่วงเช้าเป็นอย่างไรบ้างรวมถึงกลยุทธ์นะครับ 1,280 เหมือนจะยืนกันไม่อยู่นะครับพูดคุยกันกับคุณจิตราอมรธรรมครับรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสครับคุณจิตราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับประเมินยังไงดีครับสัญญาณจากธนาคารกลางสหรัฐรอบนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์ไหมครับ
คิดว่าไม่เซอร์ไพรส์เลยนะคะเป็นไปอย่างที่ทั่วโลกคาดการณ์กันเลยก็คือว่าคงดอกเบี้ยนะคะแต่ว่าสิ่งที่ทุกคนจับตาดูก็คือคำแถลงการหลังจากนั้นซึ่งก็ส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมครั้งหน้าก็คือประมาณสักกลางมีนาคมนี้แต่จริงๆถ้าเราไปดูในตัวเขาเรียกว่าเป็นการ
ครับ ครับ
imply Fed Fund Future คือเป็นการคาดการณ์ถึงการขึ้นดอกเบี้ยในอนาคตเนี่ยพบว่าโอกาสที่คนส่วนใหญ่ที่คาดว่าดอกเบี้ยจะขึ้นในเดือนมีนาเนี่ยมีแค่ 21% เท่านั้นเองอะค่ะ
ครับ
น้ำหนักส่วนใหญ่เนี่ยยังให้ไว้ที่ตั้งแต่เดือนมิถุนาเป็นต้นไปคือส่วนใหญ่เนี่ยจะคาดการณ์กันว่า FED จะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเอาในครึ่งปีหลังของปีนี้ซะมากกว่านะคะอันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่ยังน่าจะเป็นบวกต่อตลาดหุ้นทั่วโลกแล้วก็ต่อสินทรัพย์เสี่ยงแต่คิดว่าไม่ว่า FED จะขึ้นในเดือนมีนานี้หรือว่าในเดือนมิถุนาก็ตามเนี่ย
ครับ
ประเด็นของ FED ในปีนี้น่าจะเบาลงนะคะตลาดหุ้นทั่วโลกตอนนี้ส่วนใหญ่จับตาดูที่จีนกับราคาน้ำมันเป็นหลักอะค่ะ
ครับ
แต่บังเอิญว่าอย่างจีนเนี่ยในช่วงหลายวันนี้ราคา ตลาดหุ้นอาจจะผันผวนจริงแต่ว่าค่าเงินหยวนเนี่ยเริ่มนิ่งมากมาหลายวันละเพราะว่าทางการเขาก็แทรกแซงกันทุกช่องทางนะคะทำให้ค่าเงินอย่างน้อยที่สุดค่าเงินหยวนนิ่งบาทของเราก็เลยค่อนข้างนิ่งได้อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างดี
ครับ
ส่วนราคาน้ำมันในระยะสั้นๆเนี่ยเมื่อวาน rebound แรงแล้ววันนี้ rebound ต่อนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่สนับสนุนตลาดหุ้นในระยะสั้นๆได้แต่ว่าตลาดหุ้นโดยรวมเนี่ยค่ะเนื่องจากว่าภาพของเศรษฐกิจทั้งในบ้านเราเองทั้งทั่วโลกเนี่ย
ครับ
มันยังไม่ได้แบบไปในทิศทางขึ้นที่แข็งแกร่งอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ย ตลาดหุ้นก็เลยจะหวั่นไหวไปในแต่ละวันในข่าวที่เข้ามากรอบการวิ่งของตลาดนะคะก็เลยในระยะนี้ก็จะอยู่ที่ 1,220 กับ 1,280 จะเห็นว่า 1,280 เนี่ยก็จะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรงในระยะนี้คงจะต้องทดสอบกันเป็นพักใหญ่นิดนึงนะเพียงแต่ว่าบรรยากาศในวันนี้เริ่มดูดีละเริ่มเป็นบรรยากาศที่กดดันน้อยลงนะคะ
ครับ ครับ
คำแนะนำของเราก็จะเป็นลักษณะว่าอาศัยจังหวะที่ตลาดร่วงๆเนี่ยเรายัง selective buy เป็นหุ้นที่เขามี story เป็นตัวไปได้แล้วก็
ครับ ครับ
ทำมาหากินอยู่ในเมืองไทยเนี่ยค่ะเป็น domestic play อย่างเงี้ยยังน่าจะปลอดภัยกว่านะคะความผันผวนยังมีต่อนะคะคุณภัทรดลเพราะว่าในช่วงต้นปีโทษต้นเดือนหน้าสัปดาห์หน้าเนี่ยค่ะก็จะมีรายงานตัวเลข
ครับ ครับ
PMI ของจีนละซึ่งน่าจะออกมาอ่อนแอ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวตลาดหุ้นทั่วโลกก็จะผันผวนได้อีกเพราะฉะนั้น
ครับ
1,280 ในระยะนี้คงยังผ่านไปไม่ได้อะค่ะคง
ครับ
ยังเป็นแนวต้านที่แข็งแรงอยู่ภาพในระยะกลางกับยาวเรายังดูดีนะคะเพียงแต่ว่าความผันผวนในระยะสั้นยังมีอย่างที่เรียนนะคะ
ครับ ครับ ครับเมื่อกี้ 1,280 วันนี้ก็หลุดลงมานะครับคุณจิตราจังหวะที่ตลาดย่อบ่ายวันนี้พอจะรับอะไรกับ Domestic Play ที่น่าถือลุ้นเป้าต่อไปไหมครับ
อันที่เราดูนะคะคือ SMPC สหมิตรถังแก๊ส
ครับ ครับ
หลังจากที่ผลประกอบการเขาน่าผิดหวังมาครึ่งปีหลังของปีที่แล้วแล้วราคาหุ้นก็ปรับลงแล้วตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าภาพอุตสาหกรรมมันเปลี่ยนแล้วเวลาเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเร็วคือออเดอร์คำสั่งซื้อของลูกค้าเนี่ยเข้ามาเยอะเลยอะค่ะในไตรมาส
ครับ
4นะคะแนวโน้มในปีนี้เขาก็จะผลักดันการส่งออกต่อเนื่องจะมีการขยายกำลังการผลิตด้วยเพราะว่ากำลังการผลิตที่เคยขยายมารอบนึงก็เต็มแล้ว
ครับ ครับ
เท่ากับทุกวันนี้คือเต็มกำลังการผลิตละนะคะ
ครับ
ส่วนออเดอร์ที่เข้ามาใหม่ก็คือพวกลูกค้าที่อยู่ในแอฟริกาในเอเชียเนี่ยค่ะเขาเปลี่ยนจากการใช้ฟืนเนี่ยมาใช้
ครับ
LPG ถังแก๊สที่บรรจุ LPG เนี่ยมากขึ้นนะคะ
ครับ
นักวิเคราะห์เราเพิ่งปรับประมาณการในวันนี้เองนะคะปรับกำไรในปีนี้เพิ่มขึ้นมา
ครับ
20% ก็ทำให้กำไรปีนี้โต 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ราคาพื้นฐานก็เลยปรับขึ้นมาเป็น
ครับ
9.20 บาท
อืมครับ
ก็ถือว่าเป็นหุ้นอีกตัวที่เขาก็มีการขยายงานแล้วก็มีสตอรี่ที่ดีๆกำไรก็เติบโตค่ะ
ครับ ได้ครับ ครับได้ครับคุณจิตตาวันนี้ครบถ้วนขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับแน่นอนครับประเด็นที่ต้องจับตากันช่วงนี้ยังคงเป็นความผันผวนตลาดหุ้นจีนรวมถึงราคาน้ำมันนะครับเน้นลงทุนหุ้น Domestic Play นะครับที่เน้นการเติบโตภายในประเทศของเราก็จะเป็นกลยุทธ์ที่ปลอดภัยสำหรับการขึ้นทดสอบแนวต้านถัดไป 1,300 จุดในไตรมาสแรกนะครับ